มา มา แล่นใส่ แล่นใส่ จุดมุ่งหมายของเฮาคือปลาดุกไปลาบ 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 ขออภัยครับ ตอนนี้ค่อนสิแจ้งของแท้เด้อ เลี้ยวไป เห็นฟ้าหลัวบ่ ตอนนี้ตี 5 พี่น้อง ตี 5 เป๊ะ เป๊ะเลย อุ้ย อุ้ย น้ำเซาไหลอะ น้ำเซาไหล ไหลพอแซดแซด ปู หาได้แต่ปู ตอนนี้หาได้แต่ปู ก้นตรง โอ้ my god อิหยังเอาเบิด ว่าแต่คมสมวกเขา ไปแล้ว น้ำไหลค่อยแฮง กับเฮาต้องไปหมายใหม่ หมายที่มัน ไป หมายใหม่คือ ค่อนสิแจ้ง ค่อนสิแจ้งแนวนี้ ความไวเป็นของปีศาจ ความไวเป็นของปีศาจ ไวก็ได้ ไปต่อเลย บ่หยุดส่ำนี้ แม่นบ่แม่นเบิ่งเอา ถืกฮอดแมงละงำ แม่นบ่แม่นเบิ่งเอา ถืกฮอดแมงละงำ แมงละงำ เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ขอให้เห็นโต ขอให้เห็นโตนะ ขอให้เห็นโตนะ เฮ้ย เฮ้ย มื้อวานได้งูงามๆ ไปสองตัว มื้อนี้ขอปลาดุกไปลาบซะ มื้อวานได้งูงามๆ ไปสองตัว มื้อนี้ขอหนูไปลาบ ขอปลาดุกไปลาบซะจักตัว แต่เก่าปลาดุกมักอยู่ดิ มักมาเนี่ย อีหยังวะ อีหยังวะ อุ้ย ไปแล้ว โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยว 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 กูว่าแล้ว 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 ไปฮอดไส ไปฮอดไส เห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ยบาด อุ้ย ได้ยินเสียงฮ้อง ได้ยินเสียงดิ้นนำกันอยู่บ่ว่าหั่น พุ้นน่ะ แตนลาม โอ้ ไปต่อบ่ได้ แตนลามหลาย โอ้ ลุ้น ว่างหั่น ดิ้นว่างหั่น ลุ้นป่นบูดพี่น้อง ลุ้นป่นบูด โอ้ โอ้ เสียดายเด้ ดิ้นต่อหน้าต่อตา ไปล่ะ โอ้ ไปพี่น้อง พลาด สูนเด้ เบิ่งบ่ชัดเนาะ มันลี้อยู่หญ้า มันลี้อยู่หญ้า เบิ่งบ่ชัด โอ้ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาค่อ อุ้ย ปลาค่อไปแล้ว ปลาค่อไปแล้ว ปลาเข็งน้อยถืกอยู่บ่ ถืกอยู่บ่ ปลาเข็งน้อย ถืกอยู่บ่ อย่าบอกว่าแม่นเถอะเว้ย บ่ถืก ไป ไม่ทำใจแห้งแล้ว โอ้ย จังหวะมัน ต้องลุ้น ต้องลุ้นกับปลาใหญ่แถวนี้อะ ต้องลุ้นกับปลาใหญ่แถวนี้ อุ้ย ไปเบิดคู่โตละ ไปเบิดคู่โตละ โอเค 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 ใจเย็น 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 บ่าวมีต้องใจเย็น บ่าวมีต้องใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยว ฟาร์มบ่ได้ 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 แวบ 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 ใจเย็น ใจเย็น เทียพ้อ เทียพ้อโต กุ้งหลาย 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 ว้าว อุ้ย ปลาดุก นั่นเด้ นั่นเด้ ปลาดุก ไปแล้ว บ่เป็นหยัง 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ปลาดุกไปแล้วตัวหนึ่ง บอกแล้วท่าน้ำแนวนี้มันมีปลาดุก ใจเย็น ใจเย็น เทื่อมีตัวสองตัวสาม ใจเย็น ไปความหวังสุดท้าย <coughs> ยามบ่วง กับหมายที่บ่าวมีค่อนข้างมั่นใจว่ามีโต แต่ประเด็นสำคัญคือเฮาสิได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่งเด้อ บ่าวมีมั่นใจคักว่ามีโต เอ้า เขาเจ้ามาใส่เบ็ด เหยื่อกบ บ่ได้ยามเด้อ นี่เป็นเบ็ด นี่เป็นเบ็ด นี่ เบ็ดเขาเจ้า คันมาแจ้งปานนี้ก็ฟ้าวมายามซะ บ่าวมีสิยามบ่วงของบ่าวมี โอ้ย นี่ละ อุ้ย หลังนี่ดึงแบบ อุ้ย โค้งกงลง หลังนี่เอาแบบไอ้นี่เลย เอา บ่ได้ยามเด้อ บ่ได้ลักยามเด้อ หลังนี่ถืกนี่ เพราะว่าหยัง เพราะว่ายังเงี่ยขึ้นมาแนวนี้ แสดงว่าถืก เพิ่นซาวปลาขึ้นมา โอ้ย บ่วงข่อย เป็นจั่งใดเนาะ บ่วงข่อยบาด เพิ่นสิย่างมาพี้บ่ เออ น้ำบ่มีทางพี้ มาลุ้นความหวังสุดท้ายของเฮาพี่น้อง ความหวังสุดท้ายของเฮา กูเหยียบบ่วงแล้วดินี่ โอ้ย เฮ้ย บ่วงเสียหลังหนึ่ง บ่วงเสียหลังหนึ่ง โอ้ย ข่อยเหยียบพัง ข่อยเหยียบพังเลย เอ้า คือมาปักอยู่พี้ เฮ้ย เฮ้ย เขาเจ้าย่างเหยียบ เขาเจ้าย่างเหยียบบ่วงบ่าวมีหัก เขาเจ้าใส่เบ็ด โอ้ กูเบิดคำบอกเลย หลังนี้เป็นหยังบ่ บ่หมานก็คือบ่หมานเด้อพี่น้องเด้อ คันสิบ่หมานก็คือบ่หมาน อย่าว่ากัน นี่ฮอยมันขุด บ่แล่นเลย หลังนี้ก็บ่แล่น เอาความหวังสุดท้ายพี่น้อง บ่ถืกก็อย่าว่ากัน โอ้ แต่ขว้างดีดี หลังนี้ก็บ่ผ่าน หลังนี้ก็บ่ผ่าน บ่แล่น เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อีหยังวะ โอ้ ใส่นี่ล่ะ ใส่เบ็ดเหยียบบ่วง ที่ว่าเฮาลักเบ็ดซะหรือบ่เนาะ โอ้ บ่ได้ลักเด้อ บ่ได้ลักเด้อ ไผสิมาก็ได้ โอ้ อันนี้ถืกปลาข่ออยู่เด้อนี่ เอา บ่าวมีขอเบิ่งแหน่เด้อ นี่ปลาข่อเห็นบ่นั่น หมานพี่น้องเพิ่นนั่น นั่นปลาข่อ เอา บัดเฮามาใส่คือบ่หมานคือเพิ่นวะ เออ เออ เอาไป เออ แต่ว่าหลังนี่โก้งโค้งนง หลังนี่โก้งโค้งนง บ่ฮู้ว่าถืกบ่ถืกนี่ โก้งโค้งนง ไป โอ้ เหยียบบ่วงบ่าวมีหักเว้ย จักแม่นแนวใด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอเบ็ด